นี่ครับ โอ้โหถ้าเป็นบ้านเราแบบสมัยผมเด็กๆเอามาเลี้ยงเลยนะครับเนี่ยแบบว่าเอามันง่ามไหมครับเนี่ย
กินดิบได้นะคะ
แจ็คซีฟู้ดนะครับที่ว่าสนับสนุนค่ายมวยพีเคนะครับผมมาซื้อกันได้นะครับผมหรือว่าติดต่อทาง Facebook Facebook แกอะไรนะพี่ แจ็คซีฟู้ดเนาะ
ใช่ครับแจ็คปลาเผา
แจ็คปลาเผานะครับลองไป search ดูได้นะแจ็คปลาเผาหรือว่าทาง Facebook ผมนะครับผมนี่มึงปลาเผาสดๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปูเนี่ยปูสดๆครับเนี่ย
บีบมือนะ
เดี๋ยวมันหนีบมือครับนะ เอาเดี๋ยววันนี้จะเอาไปนึ่งกินกับคุณครูนี่ครับผม โอ้นี่นี่เนื้อมับอยู่ครับนี่นี่เนื้อมับอยู่นี่ นี่คือสดๆเลยครับเนี่ย คือแจ็คซีฟู้ดนะครับผม สุดยอด อันหนึ่งครับมาถึงร้านนะครับมาถึงเจ้าของเขานะครับคือเสี่ยแจ็คครับผมที่อุดหนุนที่สนับสนุนค่ายมวยพีเคนะครับผม ได้ข่าวว่าได้แชมป์ใช่ไหมพี่มวยรอบอ่ะ ได้รองแชมป์นะครับผม
ได้ลองแชมป์ลองแชมป์
ครับผมไอ้หยกเพชรครับผมแต่ผมขอบคุณพี่แจ็คเลยนะครับนี่ ไม่คิดเงินแม้แต่บาทหนึ่งครับผมสามโลน่าจะ น่าจะห้าโลแหละไป น่าจะห้าโลครับขอบคุณพี่แจ็คด้วยคนไหนที่อยากกินของสดๆมาแจ็คปลาเผาทักไปเลยใน Facebook นะครับ เอาเอาไว้ซ้ำนี่ละสิเบียดกินได้มือนี่ แจ๋วเลย น้ำจิ้มน้ำจิ้มทำเอง เช็ดเช็ดเจ้าผมจบ โอ้ยโซบ้า ครับอยู่กับวันฉลองแซ่บเบอร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube กด Subscribe ให้น้ำมันนะครับเมื่อเมื่อนี้ตำพริกเองแล้วก็ได้มาจากพี่แจ็คเนาะ
อืม เต่งว่าตาเขามั่วหรือมันมั่ววะ
ซีฟู้ด กล่องมั่วบ่ตอนบ่มั่วนะบ่มั่วหรอกนี่ครับหนึ่งไม้ไม้ตัวใหญ่ๆครับผม
เออ
นี่เอาขาขาองค์เนี่ยคุณกู้มาขาองค์ด้วยเนี่ย ถ้าพี่อย่างเดียวลืมสากว่ะ ลืมสากให้คุณครู่ ทุบก่อนเด้อบาท พี่เหลียวทุบด้วยนี่ครับ <laughs> บู๊ยมีแต่เนื้อครับผมพี่ตัวนี้อ่ะ
อืม
สากสากผมมีว่ะต้องเอา เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนครับ มันนี่กินยากจังหน่อย ปูมาตัวนี้ครับผมผู้ใดอยากกินอยากทักกระทักไปในแจ็คซีฟู้ดเด้อ แจ็คปลาเผาเหรอ สามตัวโลตอนมันสดไหมครับ
อืมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมาสดๆเลย ตัวนี้เนื้อมันแน่นดีเนาะ
ปูมาก
นี่คุณกู้ยำเพียวๆเลยพี่ มีแต่เนื้อองตรงครับ
เดี๋ยวเขาแกะเอง น้ำจิ้มมา
น้ำจิ้มแจ่วปลาแดกเด้ผมตำเองเด้
สอนบ่มีเนาะ สอน อืม
เป็นไง
ต้องเอาอันกระบังลมมันออก
อือหือ ไหนคุณครู่ เขาหย่ำไม่ได้กับบกับบังลบมันเดียว
มันเป็นไอ้ขี้มันนะ สด
สามตัวรั่วตอนบนคิดเงินเนี่ย ไม่จานบ่จานเป้าไม่ขนาด อืม
อุ้ยกันเขาเอิ่นว่าอย่างวะเนาะกันเชียงบอก
วัว
อ่า
เนี่ยมันเด้งดีเนาะ
ชุดยอดอืมเขาต้องถ่ายรูป
อืม โซฟา ปีเนี่ย เนี่ยคุณครู่กินก่อน สมผมตุ๋ยตะไคร้มันก่อนแล้ว
แต่ก็กินมันมีไข่ด้วยเหรอปูม้า มีอยู่ด้วยเนาะไข่ปูม้าเนาะเออเป็นมัน
มันมัน
อืม อืม สดเหรอครับ
สดเนาะ
คือว่าเนื้อหวานก็ปูทะเลกัน
แมน
ปูไข่อ่ะ ปูไข่มันต้องมาดองเนาะ
อืม พี่ ทุบไปแล้วกัน
แต่ว่าแต่แนวกินยาก
ทุบกันเด้อ เนี่ยมันกินยาก
แต่ว่าเสียบกว่าปูหอย
พี่ ครับผม เนี่ยทั้งนั้นให้เมียกิน พอกินกระดูกแต่ว่ามันกินยากครับผม <laughs> กินยากก็กินเรื่อยแล้วมันเสียบเหนียวหวาน
อืม
คอยเริ่มกิน อืมอ่ะเรื่องนี้คุณ ป๊าดของของกูมีแต่เนื้อไหม หัวจ้าเราไม่ค่อยได้กินนี่บัน
ตรงก็กินอยู่
อืม หน้ากล้องซื้อหลังกล้องก็ได้แต่ผม อืม ก็ได้นะ แต่ว่ากล้ามขาสิก็ มีเนื้อด้วยครับเนี่ย เนี่ย
อืม
นี่บีมสิ
สดปะครับ
ก็ว่ามันสดนี่ครับ เนื้อมันจะเป็นสี
ถ้ามันสดมันหวาน ขาบหลุด
อ่าบสด ทักไปได้เนาะ ในอังเกาะของเสือแจ็คบ่แจ็คซีฟู้ด อือหือ หนังยางนี่ก็ รัดแน่นอีหลีวะบ่รัดตัวใดมันหนีบ
ความโซโล่เนาะ
สามตัวโลครับเดี๋ยวมันทุบกันได้บัด ทุบได้บ้านหอยอุ้ย ยังสีลงไว้
อืมเนื้อมันไหม
พี่ครับทุบเสื้อสีได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกระเสียบเพื่อเอาล่ะครับ เขียนก็กระตุกกากหัวเนาะ สิเสียบ่อนคือสิได้บ่อนเนาะวันลอง ที่ถือเมียตึกตบหู ตัวเองเคยตีเขาบ่
เคย
ตีตอนไหนตอนเขาเมาตี
อืม
<laughs> มึงตีได้กูได้แต่ตอนเมาละตอนกูเมามึงไม่กล้าตีกูหรอก โอ้ย เยี่ยม อืมไป หวานเนาะ หวานเนาะพูดถึงมา
หวาน
ควายเล่มกินแล้วครับ
น่ากินยากมันปูนี่แหละ
แมน ก็ขอบคุณเสี่ยแก๊กเนาะ
อืม
บ่คิดเงินจะบะจะว่าสิไปซื้อเพิ่นเด่นไม่เอาพี่ไม่เอา แจ็คซีฟู้ดพระรามสาม ที่สนับสนุนค่ายมวยพีเคละ เอาปูยังไม่กินดีด้วยหรอ อือ ตอบก่อนจะแกะตอนนี้ให้คุณกู้ พูดอ่ะ อุ้ย
ไหน
พี่ครับเออหวานเนาะอ่ะไหนเพิ่นว่าเอ้าให้ตัวเองกิน
อ่ะ อืม
เขากินบักเตียงก็ได้
มันถึงกินนั่นแหละ
งานหักเมียเด้
ดูดิ
ไปบ่หักเมียก็ซ้ำ บ่ว่ากันเลยเนาะ เนื้อมันแน่นนะครับ เนี่ย
มันสดมันแน่น
แมนปูม่านะครับบ่สดนี่บูแตกควบเลย
ที่เขาเคยกิน
ว่านี่บอกคำเดียวว่ามันมันแน่นไหม
ที่เขาเคยซื้อนะเนาะ
อืม นี่ยำไม่ได้เนี่ย มันตุ้ยได้บานเนี่ยบ่อยเมียได้บาน อืม โซฟา อืม
อืม
ฮะอ้วนเพิ่นพอใจ
อันนี้อันนี้
จะได้แต่ผัวละ กูก็ได้อยู่สอนตายายก็ละ คนก็ถามอะไรน้ำได้สิมีลูก เอาพร้อมกันเนาะตัวเองเนาะ พร้อมกันยังสิมี ถ้าได้พร้อมท่านเอาดอก ยำได้เมิด แก้วแล้วมันเสียกว่าแก้วปลาแดกข่อยตำน่ะ ยำได้เมิด เพราะว่า
อืมขาว
อืม เราบ่คิดเงินนำพอบาทหนึ่ง
ถ้าดิบเขากินบ่ได้เลย
โอ้ยดิบแล้วเขาสิย่ำอีกเพิ่นให้มาบักหลายเนาะ แบ่งไปพี่โต้งพร้อม พี่
บังขาม นี่
เอาละบ่
เอาละ
มาชนแก้วมา เย่พูดน่ะเอ้ย อืม จังลิ้นดิเนาะ บ่สดจังได๋ดินมาแต่ปรับลูกก็ไปจับเอา อืม ก็สิหมดอยู่ดอกแต่ว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ฝาก กด Subscribe กับกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจผมกับคุณครูนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะครับสวัสดีครับ